สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ ลูกควาย นะครับนะต้องฝึก นะครับนะ ว่า เขาจะทน ร้อนทนแดดทนหนาว ได้อย่างไรนั้น ลุงบุญส่งก็จะให้ข้อมูลว่า วิธีที่ ทำให้ลูกควายนั้นอดทนต่อความร้อน อดทนต่อในเรื่องของ การ เดิน การเขาเรียกว่า การ ใช้ชีวิต นะครับนะที่อยู่กับธรรมชาติ แล้วฝึกให้เขาแข็งแกร่งต่อ เขาเรียกว่า ธรรมชาติครับ แดดฝน หรือในเรื่องของ ยุงลิ้นต่างๆนั้นต้องฝึกนะครับนะให้เขา ได้ เขาเรียกว่า ได้ผ่านในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆเขาก็จะ มีวิธีการที่จะเอาชีวิตรอดได้ครับเพราะว่าถ้าลุงบุญส่งไม่ฝึกตั้งแต่เล็ก เขาก็จะ ไม่รู้นะครับนะ ว่าในเรื่องของการ เอาชีวิตรอดนั้นจะทำได้อย่างไร ลุงบุญส่งก็จะให้ ดูในเรื่องของ อ่า ลูกควายที่ลุงบุญส่ง ใช้ในเรื่องของโคลนโปะหลังนะครับนะ เพื่อ ป้องกันแสงแดดนะครับนะ แล้วก็ เขาเรียกว่า ทนต่อแสงแดดได้นานนะครับนะ แกก็จะเดินตามแม่และตามฝูงได้ ไม่นอน เขาเรียกว่าไม่นอนซ่อนตัวอยู่กับตอซังหรือฟางข้าวครับ นี่ก็เป็นวิธีการที่ลุงบุญส่งใช้มาหลายปีครับนะเพื่อที่จะ ให้ ลูกควายนั้น แข็งแกร่ง นะครับนะเขาเรียกว่ามีภูมิต้านทานสูงนั่นเอง นะครับนะเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ นี่คือพื้นที่ นะครับนะที่ลุงบุญส่ง ไล่ทุ่งอยู่ นะครับนะ ลุงบุญส่งนั้น ก็ต้องพยายามนะครับนะฝึกควาย นะครับนะโดยเฉพาะ ลูกควาย นะครับนะ ที่เกิดใหม่ นี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญครับสำหรับผู้ที่รักสัตว์หรือเลี้ยง สัตว์ ไม่ว่าจะวัวควายหรือสัตว์ต่างๆนะครับนะที่ท่านเป็น เขาเรียกว่า ทำปศุสัตว์ เลี้ยงเป็นฝูง นะครับนะก็จำเป็นที่จะต้อง อ่ามีความรู้เกี่ยวกับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับนะที่ อ่าจะเกิดขึ้น ในภายในปศุสัตว์ของท่านครับ นี้ ควายก็ นะครับนะฝูงก็พยายาม และเล็มหญ้า นะครับนะตาม พื้นที่ นะครับนะ ลุงบุญส่งต้อง คอยกันคอยต้อนเอาไว้ นะครับนะให้เขาและเล็มหญ้า ถ้าเราปล่อย นะครับนะ ตามใจ ที่ควายจะไปนั้น ก็ ไม่มีที่สิ้นสุดครับเขาก็จะไปเรื่อยๆครับ ถ้าเราต้อน กักเอาไว้บางส่วน เขาก็จะ รู้พื้นที่การ เขาเรียกว่าการและเล็มหญ้าครับ นี่แกก็เริ่ม นะครับนะเริ่มรู้แล้วว่า ลุงบุญส่งไม่ให้ไปในที่อื่น พอถึงที่ที่ เขาสมควรที่จะต้องรีบกินก็ต้องรีบและเล็มหญ้าครับ นี่คือควาย อ่า ควายสาวที่ลุงบุญส่งเคยได้ออกคลิปไปนะครับนะซึ่งเป็นลูกของพ่อทอง ลุงบุญส่งเอา โคลนโปะหลังนะครับนะ อ่าเมื่อวานนี้ลุงบุญส่งไม่ได้โปะ นะครับนะเป็นช่วงบ่ายประมาณสามโมงเย็น แกจะร้อนนะครับนะอ้าปากเลยนะครับนะ อ่าที่ อ่าแกร้อนก็เพราะว่า อ่านี่เป็นรุ่นพี่เดี๋ยวผมจะให้ดูรุ่นน้องนะครับนะ เพราะว่าแกนอนอยู่แต่ร่ม นะครับนะไม่ได้ผ่านในเรื่องของ แสงแดดความร้อนพอเจอแสงแดดความร้อนเข้า แกก็ทนไม่ได้ครับนะ อ่า เขาเรียกว่าร้อนจนอ้าปากนะครับนะอันนี้ ลุงบุญส่งแก้ไขปัญหาให้ก็ในเรื่องของเอาดินเอาโคลนโปะหลัง เขาก็อยู่ได้นานครับนะทั้งวันนั้นเขาก็ไม่มีอาการหอบ ไม่มีอาการที่จะเหนื่อย นะครับนะนี่คือวิธีที่เรา ใช้ธรรมชาตินะครับนะแก้เพราะว่าควายนั้นทำไมแกจึงชอบนอนโคลน เพราะผิวของควายนั้น บางกว่านะครับนะอ่าเขาเรียกว่า ทานแสงแดดไม่ค่อยไหว เขาจึงใช้โคลนโปะ นะครับนะอ่าเขาเรียกว่านอนกิ้งนะครับนะตาม เขาเรียกว่าที่เปียกน้ำแล้วก็มี อ่าความชื้นแล้วก็มีโคลนอยู่ นะครับนะเขาก็จะชอบ นะครับนะใช้ อ่าเขาเรียกว่าโคลน นะครับนะ อ่ามาฉาบตามตัวเขาเพื่อป้องกันแสงแดดครับ นี่คือ สัตว์ที่เขารู้ว่าจะใช้วิธีไหนที่จะอยู่กับธรรมชาติและอยู่กับ ในเรื่องของ สภาพดินฟ้าอากาศหรือธรรมชาติได้ เขาก็ ใช้วิธีการง่ายๆครับ ถ้าไม่มีโคลนไม่มี อ่า เขาเรียกว่า ปักควายที่จะนอนเขาก็จะนอนนะครับนะ ตามสระนะครับนะซึ่ง อ่า แต่ไอ้นอนลงน้ำในสระนั้น เขาไม่มีโคลนครับนะเขาก็จะนอน ขึ้นแล้วก็พอตัวแห้งร้อนอีกเขาก็ลงอีกเพราะว่าเขาจะอยู่ไม่ค่อยนานนะครับนะ เออนี่คือความรู้นะครับนะที่ลุงบุญส่งจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี และลูกๆหลานๆที่คิดที่จะทำปศุสัตว์ในเรื่องของการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยง สัตว์ต่างๆนะครับนะ นี่คือน้องพฤหัสครับนะ ออกเมื่อ อ่าวันที่ห้า นะครับนะ อ่าลุงบุญส่งคาดการว่าแม่เขาจะต้องคลอดลูกในคืนนี้ ครับจึงจับมัด นะครับนะตามที่ลุงบุญส่งคาดการนั้นถูกต้องครับ เขาออกจริงๆนะครับนะเวลาก็ประมาณสักตีสามกว่าๆนะครับนะซึ่งเป็นเพศเมีย นะครับนะลุงบุญส่งก็เลยชื่อว่าน้องพฤหัส นี่ก็ลุงบุญส่งก็ใช้ โคลนนะครับนะปะหลัง เห็นไหมล่ะครับนะเพราะว่า ตั้งแต่วันแรกนั้น ลุงบุญส่ง จะไม่มัดอยู่ในร่ม ตลอดทั้งวันครับนะพอช่วงบ่ายลุงก็ ปล่อย นะครับนะออก เดินในพื้นที่ ครับนะเพื่อที่จะให้เขา เขาเรียกว่า อ่า สร้างภูมิต้านทานนะครับนะอ่าสร้างความแข็งแกร่งนะครับนะ แล้วแม่ของเขานั้นลูกสิบกว่าตัวแล้วนะครับนะ อ่านับว่าเป็นแม่ควายที่ อ่า มีลูกทุกปี นะครับนะดูเต้านมดูหัวนมใหญ่นะครับนะ อ่าเลี้ยงลูกดี อ่าลูกไปนอนอยู่ที่ไหนนั้นเขาจะไม่ทิ้งเลย นะครับนะ อ่าเขาก็จะเฝ้าอยู่ตลอด ถ้าลูกไม่ลุกเดินตามนี้เขาก็จะ อ่าไม่กลับคอกนะครับนะเขาก็อยู่จะอยู่กับลูก นะครับนะ นี่คือวิธีการที่ลุงบุญส่ง ใช้ในเรื่องของ อ่าทำปศุสัตว์ในเรื่องของฟาร์มควาย อ่าเมื่อกี้นะครับนะที่อ่าผมให้ดูเพศผู้ ก็เป็นลูกของแม่ขวัญตัวนี้นะครับนะเขาเป็นลูกสาวเขา เขาก็ได้ลูกนะครับนะตัวแรก นิสัยของเขานั้นก็จะใกล้เคียงกับแม่ครับ นะคือไม่ทิ้งลูก อ่าลูกนอนอยู่ที่ไหนเขาก็จะเฝ้า นี่คือลักษณะที่ สมควรที่จะรักษาเป็นแม่ควายครับ นะ อ่าเพราะว่าลูกอยู่ที่ไหนเขาจะไม่ทิ้งลูกเลย อ่ามันก็เป็นการป้องกันในเรื่องของศัตรู อ่า ซึ่งเป็นในเรื่องของสุนัขนะครับนะสุนัขจรจัดอะไร อยู่กลางทุ่งกลางนานั้นมีมากพอสมควร นี่ลุงบุญส่งให้ข้อมูลในเรื่องของ อ่าวิธีนี้ในเรื่องของ อ่าข้อ เขาเรียกว่าข้อมูลในการ อ่าป้องกัน อ่าลูกควายที่ร้อนนะครับนะ ก็ใช้โคลนโปะหลังนะครับนะเพื่อป้องกันแสงแดดไม่ให้เขาร้อนจัด นะครับนะ อ่าถึงเขาจะเหนื่อยเขานอนบ้างเดี๋ยวหายเหนื่อยเขาก็ลุกตามแม่ นะครับนะ นี่ลูกควายที่ออกนะครับนะ อ่าไล่เลี่ยกันทุกตัว นี่น้องพฤหัสนี่ก็เป็นตัวที่สิบสองครับนะที่ลุงบุญส่ง อ่าได้ให้ข้อมูลไปซึ่งเป็นเพศเมีย อ่านี่ก็เป็นในเรื่องของลักษณะในเรื่องของข้อมูลที่อยากจะเผยแพร่ นะครับนะให้เพื่อนๆ เอฟ ซี และอยากจะนะครับนะเปรียบเทียบสักนิดหนึ่งนะครับนะเปรียบเทียบว่าการเรียนรู้ตามธรรมชาติ อ่าตามในเรื่องของ อ่าความเป็นจริง นะครับนะ อ่าอย่างมนุษย์ก็เช่นเดียวกันครับนะ อ่าสมควรที่จะต้องฝึกเขาตั้งแต่ เล็กๆครับ นะเขาถึงจะรู้นะครับนะเอาตัวรอดหรือเอาชีวิตรอด ในเรื่องของ อ่าในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ เหมือนกับลุงบุญส่งที่ฝึกควายนะครับนะ อ่าที่ฝึกอยู่นี้ อ่าควายทุกตัวนั้นเขาก็ อ่า ก็พยายามเอาชีวิตรอด แต่เราก็ต้องช่วยครับเบื้องเบื้องต้น อ่าช่วยในเรื่องของ การใช้โคลนโปะหลังนะครับนะไม่ให้มันร้อนจัดนะครับนะ เช่นลูกๆหลานๆเล็กๆนะครับนะท่านที่ อ่าอยากจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่น สร้างครอบครัวที่ อยู่อย่างพ่อลูกพ่อแม่ อ่าอย่างมีความสุขนั้น อย่าลืมนะครับนะเราต้อง ฝึกลูกนะครับนะ ให้รู้จักเอาชีวิตรอดตั้งแต่เล็กๆครับ นะ เห็นว่าเขาพูดไม่ได้หรือเขา อ่า โต้ตอบไม่ได้นั้นอย่าลืมนะครับนะสัญชาตญาณของ ไม่ว่าคนและสัตว์ เขาก็ อ่าต้องรู้ครับนะ ถึงไม่รู้ในเรื่องของ เขายังพูดไม่ได้แต่เป็นสัญชาตญาณครับนะในเรื่องของ ดี เอ็น เอ นะครับนะพวกนี้ เขาก็จะ เริ่มเข้าใจในเรื่องของ การเอาตัวเอาชีวิตรอดครับ นี่คือสิ่งต่างๆนี้คือในเรื่องของ การ ให้ข้อมูลแล้วก็โยงมาถึงในเรื่องของ ทำไมนะครับนะมนุษย์เราคนเรานั้น มีความเจริญหรือมีในเรื่องของศักยภาพในเรื่องของการพัฒนานั้น ดีกว่า พวกวัวควายช้างม้า นะครับนะแต่ทำไมถึงบางครั้งนั้น อ่าก็ สร้างปัญหาให้กับสังคมสร้างปัญหาให้กับพ่อแม่สร้างปัญหาให้กับ อ่า ประเทศชาติครับเพราะว่าอะไรครับนะก็เพราะว่า อ่า ลูกๆหลานๆของเรานั้น เขาไม่รู้เขาเขาหลงผิดเขาขาดที่พึ่งครับ ที่ลุงบุญส่งก็ขอฝากและขอเน้นว่า เพราะว่าเขาไม่รู้ว่า สิ่งไหนที่จะก่อให้เกิดความสุขความเจริญ ทำให้เขานั้น มีชีวิตอยู่รอด แล้วก็เจริญก้าวหน้าไม่ว่าจะอาชีพ การงานหรือ ภัยอันตรายต่างๆนั้น เขาไม่รู้ยังไงครับ เมื่อเขาไม่รู้เขาก็อยากลอง เมื่ออยากลองแล้วก็ตกเป็นในเรื่องของ คนที่เขา อยากเขาเรียกว่า อยากได้ในเรื่องของ แนวร่วมครับนะ เขาก็ผลิตสิ่งที่ เขาบอกว่าสิ่งนี้แหละที่จะช่วยให้ท่าน มีความสุข นะครับนะ ลูกหลานของเราก็ตกเป็นในเรื่องของเครื่องมือของ คนที่สร้าง เรียกว่า สร้างในเรื่องของการเสพติดขึ้นมานะครับนะในเมื่อเสพติดขึ้นมา เขาก็ทำให้ นะครับนะ เสียคู่เสียคนเสียอนาคตเสียในเรื่องของ ประชากร นะครับนะครอบครัวประชากรประเทศชาติ เห็นไหมนะครับที่เราแก้แก้กันอยู่นั้นลุงบุญส่ง อ่าก็ขอฝากเป็นข้อคิดว่า อ่าเพราะว่าเราแก้ยังไม่ถูกจุดนั่นเองนะครับนะแก้ที่ปลายเหตุ ถ้าเราแก้แก้ให้ถูกจุดนั้นก็เริ่มต้นตั้งแต่ ลูกๆหลานๆตั้งแต่อนุบาลเล็กๆครับ ต้องมีหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับเข้าไป เสริมในเรื่องของ เอาชีวิตรอดครับ เขาเรียกว่า เป็นยาอายุวัฒนะเป็นยาในเรื่องของรักษาใจครับ ถ้าใจ ของคนเรานะครับนะได้รับกล่อมเกลาตั้งแต่เล็กๆเขารู้เหตุและผลรู้จัก สิ่งที่ดีหรือไม่ดี รู้สิ่งที่อันไหนเป็นทำลายชีวิตหรืออันไหน เป็นในเรื่องของการ ที่พึ่งไม่ได้ นี่ต่างหากครับนะ ในฐานะที่ท่านนะครับนะเขาฝากท่านผู้รู้นะครับนะ สมควรที่จะวางหลักสูตรในเรื่องของการศึกษาครับนะ ต้องในเรื่องของเขาเรียกว่า ศีลธรรมนะครับหน้าที่ศีลธรรมนั้น มันเป็นวิชาที่ มนุษย์พื้นฐานนะครับนะต้องเรียนรู้ครับ นะนี้ต่างหากนะครับนะเราไปเน้นอะไรไม่รู้แต่ว่า มันก็ส่วนหนึ่งนะครับนะที่จะทำให้อ่ามีความรู้รอบตัว แต่หลักสำคัญที่สุดนั้นก็คือในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ หลักศีลหลักธรรมนี่แหละ นะครับนะ ช่วยป้อนข้อมูลให้เขานะครับได้รู้ ว่าศีลห้านั้นมันช่วยได้อย่างไรนะครับนะหลักธรรม อริยสัจสี่อิทธิบาทสี่นั้น มันช่วยให้ท่านมีความสุข ได้อย่างไร นะครับนะเราต้องอธิบายถึงว่าเขาจะ เป็นเด็กเล็กๆนะครับนะ อย่าหาว่าเขาไม่รู้ครับถ้าเราพูดเราสอนเรากล่อมเกลาเขาทุกวัน นะครับ ก็ต้องเริ่มต้นจากพ่อแม่จากพ่อแม่ก็ไปที่การศึกษา เห็นไหมล่ะครับ ถ้าเราเริ่มต้นอย่างนี้ ลุงบุญส่งว่าคนที่ฉลาดคนที่ รู้เอาชีวิตรอดนะครับนะ ก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับนะ อ่าผลที่สุด ก็จะเป็นคนฉลาดทั้งหมด เมื่อเป็นคนฉลาดทั้งหมดนั้นก็ลดในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของการพัฒนา ได้มากมายก่ายกองครับ นะ นี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งเขาฝากเป็นข้อคิดว่าใครก็แล้วแต่ เเห็นลุงบุญส่งแก่ๆอย่างนี้นะครับนะก็มีแนวคิดแนวอ่านที่ อยากจะฝากลูกๆหลานๆนะครับนะ ที่เรานะครับบกพร่องผิดพลาด หรือไม่ได้นะครับการศึกษาไม่ได้เต็มร้อย ก็เพราะเราขาดหน้าที่พลเมืองหน้าที่ศีลธรรมไงครับนะ เเราไม่ได้สอนให้เขาได้รู้จากหน้าที่ ไม่รู้จากศีลธรรมนะครับนะไม่รู้จากหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ เพราะว่าเป็นในเรื่องของ วิชาเอกด้วยซ้ำนะครับนะที่จะต้องเอ่อ ให้เขาได้เรียนรู้ครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอจบเอาไว้เพียงนี้ครับ สวัสดีครับ